โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็เป็น ตอนที่ตัดมาจากคลิปที่แล้วครับ เพราะคลิปที่แล้วยาวเกินนะครับ 15 นาทีนะ นี่ก็เป็นตอนที่เริ่มตึงแล้วครับ เพราะมอนแบบเริ่มแบบ400,000เลยครับ 500,000นะ ผมก็ได้ใช้เบจิโต้ผมนะครับ ตีไป คลิปที่แล้วมันยาวเกินนะครับ และตอนนี้ผมก็มีเงิน 11 ล้านแล้วครับ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ เงิน 11 ล้าน ก็ไม่ได้เอา ตัวอะไรกันบ้างดีๆมานะ หรือว่าผมควรเอาเบโตก็ดีครับ damage นี้ก็233 ล้านครับ ก็ damage ก็ขึ้นทีละล้านขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ปกติคือถ้าผมมาฟาร์ม damage ก็ไม่ได้ damage หลัก ล้านฮะ ก็จะขึ้นเป็น million นะครับ อันนี้มันก็เป็น content นะครับ จะหลักล้านก็ไม่แปลกนะ แล้วผมก็เตรียมบริษัทด้วยนะครับ นะครับ ผมได้เปิดเอฟเฟกต์นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แบบแหลกๆนะ ตอนนี้ก็ ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็มีพี่เตี้ยเรานะ ก็ตีไปนะครับ damage ก็ไม่ได้มากนะครับ แค่ 52,795 แล้วก็เบจิโต้ที่ก็กระโดดเต้นอยู่ แต่ผมก็วางมันเลยให้8นะฮะ เพื่อเอา damage นะครับ เพราะว่านี่ผมก็ไม่น่าได้เพชรเยอะหรอกฮะ ก็น่าแค่70นะครับ ไม่ใช่ 45 ครับ เพราะ damage ปกติก็น่าจะจบแค่นี้นะ ก็ไม่น่ามีตัวไหนที่ผมน่าจะยังไม่ได้วางนะครับ ก็วางหมดแล้วครับ เงินก็ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ นี่ 12 ล้าน แต่ผมว่าก็น่าจะ 13 ล้านแล้วครับ มีใครที่ทำเงินได้มากสุดหรือเปล่าครับ ในการลงอิน ถ้าทำเงินได้เยอะนี่ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ อันนี้ก็ 13 ล้านแล้วครับ เงินนะ สปีดพารากอนผมก็เวล 122 แล้วครับ บูมาก็เวล 156 นะ ก็เวลเยอะสุดแหละ ก็ให้ตังครั้งละ 300,000 กว่าๆเลยนะครับ จะมีเงินเยอะก็ไม่แปลกครับ ตอนนี้มอนเลือดหลักล้านมาแล้วครับ และก๊อตเราก็ได้ทำตามตีไปครับ แต่ผมก็จะรอส่งแบบ ร่างบูเลยนะครับ ก็ไม่ต้องมาทำนะครับ ก็แค่สุ่มร่างบูนะ ผมว่าคือผมก็อาจจะได้ทำคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเงิน14 ล้านแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มตึงแล้วครับ ก็ ผมเตรียมกดวาเลนไทน์เลยครับ วาเลนไทน์ก็กดได้ครั้งเดียวครับ มวนวิ่งมาแบบ speedrun แต่ต้องแพ้เพราะหนวดดำ ก็ตอนนี้ก็ใกล้ตายครับ แต่ผมก็ยังสู้อยู่นะครับ นะแต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้วางหนวดดำนะครับ กาละวิ่งมาจะเข้าบ้าน ไม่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  yes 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 no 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 วิ ตอนนี้ผมได้เปิด skill การบ้านแล้วครับ การบ้านแล้ว โอ้ ตอนนี้เงินผมก็มี15 ล้านแล้วนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าใคร damage เยอะสุดนะ ไม่ใช่ใครเงินเยอะสุดนะครับ ในการลงอินนะ แค่เบจิโต้กับแบบ ตัวพวกนี้นี่ก็ไปได้ถึง wave 75เลยนะครับ เดี๋ยวอีกนิดเดียวผมก็คงจะมีเงิน16 ล้านแล้วครับ ถ้ามอนไม่เข้าบ้านก่อนนะ ฮะ มานี้ เกมค้าง โอเคครับทุกคนครับ งั้นนะก็คลิปนี้ก็จบไว้ที่เกมค้างนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ จบไปที่เกมค้างนะครับ ขอบคุณครับ